พลังงานเปลี่ยนชีวิต ตอน ระดับพลังงานต่ำ ความอับจน ความกลัว ความเศร้า ความละอาย คุณไม่ผิดเลยที่เคยรู้สึกกลัว คุณไม่ผิดเลยที่เคยร้องไห้ในวันที่โลกทั้งใบดูเงียบงัน และคุณไม่ผิดเลย ที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่คู่ควร หรือไม่ดีพอ เพราะในเส้นทางชีวิตของมนุษย์ ทุกคนล้วนเคยผ่านช่วงเวลาที่พลังงานของหัวใจนั้นตกต่ำ ไม่ใช่เพราะเราผิดพลาด แต่เพราะเรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน และวันนี้ เราจะค่อยๆสำรวจสิ่งเหล่านั้นด้วยความเข้าใจและเมตตา ในหนังสือ Power vs Force ของดร.เดวิด ฮอว์กิน ได้กล่าวถึงแผนภูมิระดับจิตสำนึก ที่เป็นเหมือนเข็มทิศให้เราเข้าใจตัวเองในเชิงพลังงานอย่างลึกซึ้ง ระดับพลังงานที่ต่ำที่สุดจะเริ่มจาก 20 ความอับอาย 30 ความรู้สึกผิด 50 ความสิ้นหวัง 75 ความเศร้า 100 ความกลัว 125 ความปรารถนาแบบยึดติด 150 ความโกรธ 175 ความเย่อหยิ่ง ระดับเหล่านี้ล้วนเป็นสนามพลังงานที่มีแรงโน้มถ่วงทางอารมณ์สูง คือมักจะดึงดูดประสบการณ์ที่สะท้อนความรู้สึกเจ็บปวด และทำให้เราติดอยู่ในความรู้สึกนั้นซ้ำๆ แทนที่จะเปิดทางให้พลังงานได้ไหลผ่าน และเปลี่ยนแปลงอย่างอิสระ แต่ละระดับมีที่มาที่ไป มีร่องรอยแห่งบาดแผล หรือเรื่องราวเบื้องหลังที่ควรได้รับความเข้าใจ มากกว่าการตัดสิน ที่มาของพลังงานระดับต่ำ ระดับพลังงานเหล่านี้ส่วนใหญ่เกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็กหรือสถานการณ์ซ้ำๆ ที่เราซึมซับมาโดยไม่รู้ตัว เด็กที่เติบโตในบ้านที่ไม่มีพื้นที่ให้แสดงความรู้สึก อาจเก็บความอับอายไว้อย่างลึก ผู้ที่เคยถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง อาจฝังรากลึกของความรู้สึกผิดและความไม่คู่ควร การสูญเสีย หรือการเผชิญกับความล้มเหลว อาจก่อให้เกิดความเศร้า ความสิ้นหวัง การถูกควบคุมหรือทำร้าย อาจฝังเมล็ดพันธุ์ของความกลัว และความไม่ปลอดภัย เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆ เราจะเริ่มใช้พลังงานชีวิตไปกับการป้องกันตัวเอง มากกว่าการเติบโต เราจะรู้สึกเหนื่อยง่าย เบื่อหน่าย ไม่มีแรงจูงใจ ไม่กล้าฝัน และรู้สึกว่าชีวิตไม่มีทางเลือก ลักษณะของผู้ที่อยู่ในพลังงานต่ำ ลองสำรวจตนเองอย่างอ่อนโยนนะคะ ว่าคุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหม รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่คู่ควร รู้สึกผิดกับอดีต ไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ รู้สึกเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียว ไม่มีใครเข้าใจ รู้สึกว่าไม่มีพลังจะลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวจะถูกปฏิเสธ ต้องการสิ่งใดอย่างแรงกล้า แต่รู้สึกว่าไม่มีวันได้มันมา หากคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวเลยคะ คุณเพียงแค่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่พลังงานในตัวคุณ เรียกร้องให้ได้รับความเข้าใจและการเยียวยา ผลที่ตามมา หากเราอยู่ในพลังงานต่ำเป็นเวลานาน พลังงานต่ำไม่เพียงแต่ส่งผลต่อจิตใจเท่านั้น แต่ยังสะท้อนออกมาในชีวิตภายนอกด้วย สุขภาพกายเริ่มแปรปรวน ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ดึงดูดสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ที่สะท้อนความรู้สึกต่ำเหล่านั้น ขาดแรงบันดาลใจ ไม่กล้าฝัน ไม่กล้าเริ่มต้นสิ่งใหม่ ใช้พลังงานไปกับการเอาตัวรอด มากกว่าการสร้างสรรค์ชีวิต สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นวัฏจักรไม่มีที่สิ้นสุด แต่จริงๆแล้ว มันคือคำเชิญให้เรากลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองอีกครั้ง ทางออกคือ ความเข้าใจ เมตตา และความกล้าเล็กๆ เราไม่จำเป็นต้องปีนขึ้นไปสู่ระดับสูงทันที การเปลี่ยนแปลงพลังงาน เริ่มจากการไม่ตัดสินตัวเอง เมื่อเรากล้าที่จะมองเห็นความกลัว ความเศร้า ความอับอาย โดยไม่ผลักไสมันออกไป เราจะเริ่มคืนพลังให้ตัวเอง 5 วิธีเยียวยาพลังงานต่ำอย่างอ่อนโยน 1. สังเกตและยอมรับ เริ่มต้นด้วยการเฝ้าดูความรู้สึกในใจอย่างเงียบๆ โดยไม่พยายามแก้ไข ไม่ผลักไส ไม่ตัดสิน เช่นหากคุณรู้สึกเศร้า ให้ลองพูดกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกเศร้า และนั่นไม่เป็นไรเลย การยอมรับอย่างอ่อนโยนเช่นนี้เป็นจุดเริ่มต้น ของการเปิดประตูให้พลังงานเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง 2. เขียนบันทึกความรู้สึก หยิบสมุดสักเล่มมา แล้วเขียนทุกสิ่งที่อยู่ในใจ โดยไม่ต้องสวยงาม ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องมีเหตุผล ใช้ถ้อยคำของคุณเอง เช่น ฉันเหนื่อยมาก ฉันโกรธ ฉันกลัว ฉันสับสน การเขียนคือการปลดปล่อยความรู้สึกที่เคยเก็บไว้ออกมา ให้กลายเป็นพลังงานที่ไหลได้อีกครั้ง 3. โอบกอดตัวเองทางพลังงาน ลองหลับตา วางมือลงบนหัวใจ และหายใจลึกๆอย่างนุ่มนวล ระหว่างนั้นให้พูดกับตัวเองว่า ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ ไม่ไปไหน หรือฉันเข้าใจเธอนะ การกระทำเล็กๆนี้ส่งคลื่นพลังงานของความรักและการยอมรับ กลับคืนสู่หัวใจที่เคยถูกทอดทิ้ง 4. ให้อภัยตัวเอง เขียนจดหมายถึงตัวเองจากมุมมองของผู้เข้าใจ เช่นที่รัก ฉันรู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้วในตอนนั้น แม้จะผิดพลาด แต่ฉันให้อภัยเธออย่างไม่มีเงื่อนไข การให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่คือการปลดปล่อยพันธนาการที่เราผูกไว้กับความรู้สึกผิดในอดีต เพื่อให้ตัวตนของเรากลับมาเป็นอิสระอีกครั้ง 5. อยู่กับความจริงปัจจุบัน ในช่วงเวลาที่ใจล่องลอยไปกับอดีตหรือความกลัวอนาคต ให้หยุด หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันปลอดภัยไหม แล้วค่อยๆสังเกตสิ่งรอบตัว เช่นแสงแดด เสียงนกร้อง กลิ่นอากาศ การอยู่กับปัจจุบันคือการดึงพลังงานของเรากลับคืนมาจากอดีตและอนาคต เพื่อสร้างสนามพลังใหม่ในขณะนี้ ทุกข้อเหล่านี้ ไม่ใช่เพียงเทคนิค แต่คือการกลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองอย่างอ่อนโยนที่สุด เป็นเหมือนการบอกหัวใจว่า เธอมีค่าพอสมควรได้รับความรักและการดูแลจากฉัน จุดเปลี่ยนของพลังงาน จากความกลัวสู่ความกล้า ดร.ฮอว์กินระบุว่า ระดับ 200 คือจุดเปลี่ยน ที่เราขยับจากพลังงานที่บั่นทอนฟอร์สไปสู่พลังที่เสริมสร้าง power ไม่จำเป็นต้องกระโดดขึ้นไปสู่ระดับ 500 หรือ 700 ทันที แต่แค่เรากล้าจะเผชิญความรู้สึกของตัวเองอย่างแท้จริง ก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนคลื่น คุณมีพลังอยู่แล้วในตัว พลังงานต่ำไม่ใช่เครื่องหมายว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือเสียงเรียกจากภายใน เสียงที่อยากให้คุณกลับมาฟัง วันนี้ ไม่ต้องพยายามเป็นคนบวก ไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง แค่เปิดใจฟังเสียงของตัวเอง และบอกกับตัวเองว่า ฉันเห็นเธอแล้วนะ ฉันจะไม่ทิ้งเธออีกแล้ว พลังงานจะค่อยๆเปลี่ยน ไม่ใช่ด้วยแรงผลัก แต่ด้วยความรัก แล้วเราจะก้าวไปพร้อมกันในตอนถัดไป ขอบคุณที่คุณกล้ากลับมาเชื่อมโยงกับพลังในตัวเองอีกครั้ง